ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลของทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันด้วยครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านต้นสังกัดอย่างทางด้านสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้ประกาศคว้าตัวมือกาววัยสามสิบสองปีอย่างทางด้านเจ้าตองกวินครับกลับมาเฝ้าเสาในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมอีกครั้งในรอบห้าปีเลยเลยครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ทำการปล่อยคลิปเปิดตัวของทางด้านกวินธรรมสัจจนันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยครับกลับมาร่วมทัพอีกครั้งเพื่อที่จะสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับโดยในด่านวัยสามสิบสองปีครับเพิ่งกลับมาเฝ้าเสาในไทยลีกอีกครั้งในรอบห้าปีหลังย้ายจากโอเอสโรเวนมาอยู่กับการท่าเรือ เอฟซีในซีซั่นที่ผ่านมาและมีข่าวเชื่อมโยงกับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่าก่อนที่ล่าสุดครับจะเปิดตัวมาร่วมทัพเมืองทองอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับทางด้านกวินแล้วครับเติบโตมาจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนี่แหละครับหลังเข้ามาอยู่กับทีมตั้งแต่ฤดูกาล สองพันแปด ก่อนเข้าขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญพาทีมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ไทยลีกสี่สมัยและลีกคัพสองสมัยกระทั่งครับได้รับโอกาสย้ายไปค้าแข่งกับโอเอสโรเวนในลีกของทางด้านเบลเยียมในปี สองพันสิบเจ็ด ตามด้วยทางด้านคอนซาเดซัปโปโรในเจลีกญี่ปุ่นแต่ไม่สามารถยึดตำแหน่งในทีมได้ครับก่อนที่จะกลับมาเฝ้าเสาในที่ไทยลีกอีกครั้งในครั้งแรกในรอบห้าปีกับการท่าเรือ เอฟซีในฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านสโมสรการท่าเรือ เอฟซีกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ทำการเปิดตัว ยี่สิบเก้า นักเตะครับชุดสู้ศึกลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับ โดยหลังจากที่สโมสรการท่าเรือ เอฟซีครับได้จัดงานเปิดตัวทีมครับเพื่อที่จะลุยศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง อย่างยิ่งใหญ่ภายใต้สโลแกนครับถึงเวลาสิงห์คำรามเพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นและการเปลี่ยนแปลงสำหรับฤดูกาลใหม่นี้เลยครับโดยล่าสุดครับทางด้านทัพของทางด้านการท่าเรือ เอฟซีครับก็ได้ประกาศรายชื่อทัพนักเตะ ยี่สิบเก้า คนในการสู้ศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ก็มีดังนี้เลยครับนำมาโดยทางด้านทิตวีอักษรศรีครับและทางด้านทิตาธรอักษรศรีเอเรียนโดรอซิเกลโซเรสชาริลชาปุยประกรณ์เปรมพักธนบูลเกษารัตน์เป็นกัปตันทีมเนเกปาปินโตบดินทร์ผาราธนสิทธิ์ศรีพราบิลเลียมเบเดเชอร์รัตนกรส่องแสงจันทร์ธีรศักดิ์เผยพิมานสุพนันท์บุริรัตน์เบนจามินเดวิดณัฐวุฒิสมบัติโยธากุสตาฟซันซารินฟานปูตอสดาบิดโรเชราเควินดีโรมรามวรวุฒินามเวทแฮมิลตันโซเรสแฮตอนทิราบาซี มาตินสตูเบอร์ นูรุนศรียานเกม ฟิลิปโรเลอร์ อดิศรพรหมรัก ชัยจริน ภูมิต่างแดน วรวุฒิศรีสุภานะครับ ซึ่งดังนี้ครับคนที่ไม่มีรายชื่อครับก็คือทางด้านโกซุนกิเนื่องจากมีการบาดเจ็บครับการท่าเรือเลยต้องถอนตัวออกไปก่อนแหละครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับผลงานของทางด้านการท่าเรือ เอฟซีครับภายใต้การคุมทีมยุคใหม่ของทางด้านสกอตคูเปอร์โชว์ผลงานช่วงปรีซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยมหลังชนะรวดไปเลยครับหกนัดยิงไปถึงยี่สิบหกประตูเสียเพียงแค่สี่ลูกเท่านั้นแหละครับโดยสำหรับโปรแกรมการประเดิมของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกของการท่าเรือ เอฟซีครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ทางด้านการท่าเรือ เอฟซีครับก็จะเปิดบ้านพบกับน้องใหม่ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงณสนามของทางด้านแพทสเตเดียมการถ่ายทอดสดครับก็จะถ่ายทอดสดทางด้าน เอ เอฟ Play ชั้นเดิมนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเราขอมาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านบวกสิบครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับเตรียมที่จะเรียกสามนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นกลับมาช่วยทีมชาติไทยครับในการลุยศึกคิงคัพในเดือนกันยายนนี้แหละครับ อย่างไรก็ตามครับสัปดาห์มาโน่ โพลกิ้งครับวางแผนแล้วนะครับเตรียมที่จะเรียกสามนักเตะที่ค้าแข้งในเจลีกกลับมาช่วยทีมชาติไทยครับในรายการของทางด้านคิงคัพในเดือนกันยายนนี้แหละครับโดยสำหรับสามนักเตะดังกล่าวครับก็จะประกอบไปด้วยทางด้านเจ้าเจชนาธิปสงกระสินเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเจ้าอินครับชัยวัฒน์วิริยชาติแหละครับโดยสำหรับรายการคิงคัพครับก็จะมีการกำหนดการจัดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับที่จังหวัดเชียงใหม่ที่สนามของทางด้านสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีซึ่งการแข่งขันช่วงเวลาดังกล่าวครับก็จะตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์พอดีครับทำให้ทีมชาติก็สามารถเรียกนักเตะมารับใช้ทีมชาติได้ทันทีแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทีมในศึกไทยลีกสองกันหน่อยครับมาล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม ได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางด้านอุดรธานี เอฟซี ครับได้ทำการขยายสัญญาดาวยิงอย่างทางด้านอาร์โนสซูดครับช่วยทีมลาตะข่ายในเวทีไทยลีกสองเพิ่มอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับโดยสำหรับทัพยักษ์เศษครับหรือทางด้านอุดรธานี เอฟซี ครับทีมในศึกไทยลีกสองครับได้ทำการต่อสัญญากับทางด้านอาร์โนซูดกับกองหน้าวัย สามสิบ ปีอยู่จูงกับทีมต่อในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง หลังทำผลงานได้อย่างน่าพอใจเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับโดยสำหรับผลงานของดาวยิงชาวเยอรมันรายดังกล่าวรายนี้ครับฝากฝังผลงานกับทีมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาไว้ที่การลงสนาม สามสิบสี่ นัดซัดไปถึง สิบเอ็ด ประตูและเป็นผู้ทำประตูสูงที่สุดในสโมสรอุดรธานี เอฟซี อีกด้วยเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกสองครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดที่หนึ่งของสโมสรอุดรธานี เอฟซี ครับก็จะพบกับอุทัยธานี เอฟซี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรายังอยู่กันที่ทางฝั่งของทางด้านตลาดซื้อขายของอุดรธานี เอฟซี ครับทีมในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิมชิพหรือไทยลีกสองครับล่าสุดได้ทำการบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเจ้าเอ็มอนาวินจูจีนครับแบ็คขวามากประสบการณ์อดีตทีมชาติไทยเข้าร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับโดยนักเตะวัย สามสิบห้า ปีครับได้หมดสัญญากับทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟ ซี หลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะตัดสินใจครับย้ายมาร่วมทัพยักษ์แสดในฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มฟาดแข่งกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้แหละครับและสำหรับทางด้านอนาวินจูจีนครับเคยผ่านการค้าแข่งมาแล้วทั้งธนาคารกรุงไทยบางกอกกล๊าส เอฟ ซี บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุพรรณบุรี เอฟ ซี พี ที ที ระยอง เปตาริงจายาซิตี้จากลีกมาเลเซียและทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟ ซี เป็นสโมสรล่าสุดโดยทั้งนี้ครับเขาก็เคยแข่งรายการดังอย่างทางด้านเป๊ปซี่เวิลด์ชาเลนจ์ครับเมื่อปี สองพันหก ซึ่งเป็นทางด้านเรตี้ฟุตบอลรูปแบบใหม่ที่คัดเยาวชนฝีเท้าดีจาก สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกด้วยแหละครับและส่วนผลงานของทีมชาติไทยครับเคยติดทีมชาติไทยในชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ยู ยี่สิบสาม ปีและทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วอีกด้วยเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ